ค่ะ
จะเอาข่าวต่างประเทศมาอ่านให้ฟังก่อนเพื่ออะไรเพื่อที่จะเห็นว่า คือเวลาถ้าเรามองแคบๆมองเฉพาะในประเทศเราคุณนันทิยาเราคิดว่าทำไมบ้านเราไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เหมือนอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าเราดูสถานการณ์ของโลกหลายๆประเทศเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลยหลายประเทศเนี่ยแย่กว่าเราเยอะ โดยเฉพาะเรื่องวัคซีนเนี่ยเราอธิบายตลอดเลยว่าวัคซีนมันไม่ใช่อิฐหินดินทรายที่เราจะสั่งมา ทันทีเลยหรือมันไม่ใช่น้ำอัดลมที่เราจะบอกว่าประชาชนควรจะมีสิทธิ์เลือกกินน้ำดำน้ำเขียวน้ำแดงที่รัฐบาลจะมาบังคับให้กินแต่น้ำดำอย่างเดียวได้อย่างไรแต่มันเป็นสินค้าที่มีความขาดแคลน
อือฮึ
มีความจำกัดและมีการแย่งกัน ขนาดประเทศที่ร่ำรวยอย่างไต้หวัน นะครับ เขาก็ยังมีปัญหาแบบนี้เลยเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยรัฐบาลไต้หวัน มีคำสั่งไปยังนักการทูตของตนเองให้เร่งดำเนินการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อในไต้หวันกลับมาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและกำลังกลายเป็นวิกฤตเร่งด่วนนะครับสำหรับ ไต้หวันเองไต้หวันวันนี้ มีประชากรที่ได้รับวัคซีนแล้ว ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับทั้งๆที่ประเทศเขา ก็มีระบบวิทยาศาสตร์มีอะไรที่ถือว่าก้าวหน้า
แล้วไต้หวันจัดการกับโควิดได้รวดเร็วนะคะ
จำได้ไหมรอบแรกเนี่ยมีคนพูดถึง รัฐมนตรีด้านไอทีของเขาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะที่แบบโอ้โหเก่งมากเลยนะเป็นคนรุ่นใหม่
โอ้ย คณะราษฎรเนี่ยชื่นชมมากแบบโอ้อยากได้คนแบบนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยเหลือเกินเก่งเหลือเกินเนี่ยนะคะ
อ๋อ
แต่มาจนถึงตอนนี้เนี่ยไต้หวันกำลังเผชิญสถานการณ์เหมือนเหมือนกับหลายประเทศซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยที่มีการระบาดอีกระลอกหนึ่ง
ครับ
แล้วการระบาดระลอกนี้เนี่ยนะคะไต้หวันก็มีการประกาศล็อกดาวน์เมื่อวันก่อนยังเอาข่าวมาให้ดูเลยว่าพอประกาศล็อกดาวน์เนี่ยคนเริ่มไปกักตุนสินค้า
อืม
shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ว่างคือแทบไม่มีข้าวของเลยเพราะว่าคนก็ตื่นตัวกับเรื่องนี้มากนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงเวลาที่จะไปร้านรวงที่ไหนเนี่ยเขาเหมือนบ้านเราคือทุกคนต้องสแกน
อืม
ไปเข้าร้านไอ้สะดวกซื้อเนี่ยก็ต้องสแกนก่อนเข้าร้าน
อืม
รวมถึงเรื่องของวัคซีนด้วยนะคะตอนนี้ฉีดวัคซีนไปไม่เท่าไหร่เพราะว่าเจอปัญหาว่าเขายังหาวัคซีนไม่ได้
แต่ หาไม่ได้
ค่ะ
คือไต้หวันถามว่าเป็นประเทศที่มีเงินไหม
มี
มีเงินนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยนะครับจากข้อมูลในข่าวเนี่ย
ค่ะ
ไต้หวันเพิ่งจะได้รับวัคซีนเพียงแค่ สามแสนโดสเท่านั้นเองคุณนันทิยา
ค่ะ
บ้านเราวันนี้หลายล้านแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่คือคือข้อมูลไงที่เรายกให้เห็นว่าเวลาจะด่าจะวิจารณ์เนี่ย หรือจะเรียกร้องอะไรดูรอบๆด้วย
ค่ะอย่างกรณีไต้หวันเนี่ยคือเมื่อวันก่อนทางประธานาธิบดีโจไบเดนมีแผนที่จะแบ่งปันวัคซีนที่ตัวเองมีอย่างล้นเหลือนะ
อืม
อเมริกาเนี่ยคือเวลาเปรียบเทียบว่าทำไมที่อเมริกายังอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยังเลือกได้อย่างนั้นอย่างนี้มีเหลือให้นักท่องเที่ยวได้ คุณก็ต้องไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังของอเมริกาว่าอเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศร่ำรวย
อืม
แล้วช่วงที่เขาวิจัยกันตั้งแต่แรกๆเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยอเมริกาทุ่มเงินมหาศาลนะคะเป็นหลักหมื่นล้านแสนล้าน บาทในหลายๆบริษัทวิจัยเพื่อที่จะให้ว่า ให้บริษัทวิจัยเหล่านั้นเนี่ยเมื่อพัฒนาวัคซีนได้ก็ต้องเอาวัคซีนมาให้กับทางอเมริกาซึ่งทำให้ตอนนี้อเมริกาจึงมีวัคซีนเหลือเฟือพอมีวัคซีนเหลือเฟือเนี่ยเขาก็เลยมีมาตรการที่เขาจะสามารถแบ่งปันให้กับชาติอื่นๆได้ไต้หวันยังบอกเลยว่าตอนนี้กำลังเจรจาขอวัคซีนจากทางขออภัยไต้หวันกำลังเจรจาขอวัคซีนจากทางอเมริกาอยู่นะคะโดยทางไต้หวันเนี่ยตอนนี้หลักๆวัคซีนของเขาเนี่ยเขาสั่งซื้อวัคซีนของ แอสตราเซเนกา
ครับ
แต่ว่าวัคซีนของ แอสตราเซเนกา เนี่ยมันยังมาไม่ถึง
ฮะ
นะคะแล้วก็มีการไปสั่งวัคซีนของโมเดอร์นาเอาไว้แต่ว่าด้วยกำลังการผลิตและความต้องการของคนทั่วโลกเนี่ยทำให้ตอนนี้ไต้หวันก็ได้วัคซีนมาน้อยมาก
ฮะ
เขาจึงต้องพยายามหาวิธีการว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ต้องไปขออเมริกาก็ต้องไปเพื่อที่จะเอาวัคซีนมาฉีดให้กับคนของเขาให้มากที่สุด
อ่า นี่เขาต้องไปขอเลยนะ
ต้องไปขอ
บ้านเราเนี่ยจีนเขาให้มาฟรีๆคือแถมให้บริจาคให้ห้าแสนนอกจากที่เราซื้อเขาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีคนเข้าไปด่า
เออแล้วเราผลิตเองได้ด้วยไง
ฮะ
เราผลิตจากที่ประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับไต้หวันในตอนนี้มันก็อาจจะ แตกต่างจากบ้านเราเล็กน้อยในเรื่องนี้นะคะเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฟังกันแล้วกันกับกรณีของไต้หวันยันมีน้องที่รู้จักกันตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันก็ถามเขาว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าตอนนี้ที่นั่นเนี่ยนะคะเอ่อก็อยู่ในช่วงของการจองฉีดวัคซีนเหมือนกับเรา
ครับ อืม
แล้วที่นั่นเนี่ยจะมีให้เลือกสองแบบ คือฉีดวัคซีนฟรีจากสวัสดิการของรัฐซึ่งก็รอนานมาก
ครับ
แล้วก็มีแบบจ่ายตังค์
ฮะ
แบบจ่ายตังค์เนี่ยถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก ห้าหกร้อย บาท
ครับ
ซึ่งคนก็คาดหวังว่าถ้าจ่ายตังค์เนี่ยมันจะได้เร็วแต่จนถึงตอนนี้จ่ายตังค์ก็ต้องรอวัคซีนนานพอๆกับฉีดฟรี
อืม ครับ
นะคะแล้วก็รวมถึง สถานการณ์ตอนนี้ของไต้หวันเนี่ยนะคะ เอ่อล่าสุดตอนนี้เลยเนี่ยคือด้วยความที่เขาขอให้คนอยู่บ้านกันเยอะมากแล้วพอคนอยู่บ้านคนใช้ไฟเยอะพอคนใช้ไฟเยอะเขาผลิตไฟฟ้าไม่เพียงพอจึงมีคำสั่งในการ
อืม อ่า
เอ่อมีคำสั่งในการงดการจ่ายไฟในบางเขต
สลับกัน
สลับกันไปในแต่ละพื้นที่ค่ะ
อ่า โอ้โหเนี่ยนะ
แม้แต่ตอนนี้เนี่ยยังมีการประกาศเลยว่าจะเขาจะมีการประกาศล่วงหน้านะคะว่าตอนนี้เขาจะมีการ ดับไฟในเขตหนึ่งเขตสองเขตสามนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสลับไปเป็นเขตสี่เขตห้าเขตหกเนี่ยนะคะ
อ่า
คนไต้หวันเนี่ย หงุดหงิดกับเรื่องนี้มากนะคะแต่ว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องยอมรับว่า
อ๋อ ครับ
มันจะต้องเป็นไปอย่างนั้นน่ะ
ครับนี่คือนี่ข้อดีของการดูหรือการอ่านหรือการฟังข่าวต่างประเทศนะคุณนันทิยา
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็รู้ว่าโอ้ประเทศอื่นเขาเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันก็คล้ายๆบ้านเรานั่นแหละเราก็ไม่ได้แย่ไปกว่าอะไรมากเพราะว่าตอนนี้ปัญหาหลัก ก็คือ วัคซีนทั้งโลก
ค่ะ
ขาดแคลน
ค่ะ
ไปกระจุกตัวอยู่ สองสาม ประเทศ
ค่ะ
ประเทศที่ต้องการแม้มีเงิน ก็ยังไม่ได้
ค่ะ
แล้วเรานึกถึงประเทศที่ไม่มีเงิน
อืม
นะจะเป็นอย่างไรอีกข่าวหนึ่ง